สวัสดีค่ะ พบกับป้าซากินเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณป้าจะมาล้างแค้น ที่ค้างใจอยู่ เพราะว่ามาทานร้านนี้เขามีโปรโมชั่น ผู้สูงอายุ หกสิบ ปี ได้ลด สองร้อย บาท แต่วันนั้นคุณป้ามากับครอบครัว เขาบอกว่าต้องแยกโต๊ะนั่ง ถึงจะลดได้ วันนี้คุณป้าจะลองมาตามดู มาคนเดียวว่าจะเป็นอย่างไร เข้าตามไปดูเลยค่ะเข้ามาถึงร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำกำลังเดือดปุ้ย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 น่ารับประทาน ทานด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นก็เอาผักแข็งๆเข้าก่อนนะคะ เช่นผักบุ้งนะคะ แล้วก็ผักกวางตุ้ง ไต้หวัน หอม ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็พวกเผือก ฟักทอง ลูกชิ้นนะคะ คุณยายเอาลูกชิ้นมาสี่ลูก มีลูกชิ้นปลาสอดไส้ แฮม ไม่ใช่ค่ะ สอดไส้ชีส แล้วก็ลูกชิ้นปลาหน้าต่างๆมาสี่ลูก อันนี้ก็เป็นเนื้อ ก่อนอื่นประเดิมด้วยสามชั้นค่ะ สามชั้นน่ารับประทานมากค่ะ ตอนนี้คุณยายก็สั่งมาแล้ว สามถาด สี่ถาดค่ะ แล้วก็จิ้มจิ้มจิ้ม ส่วนน้ำจิ้มคุณยายบอกสูตรแล้วนะคะ ดูดูได้เลยนะคะ โอ้จิ้มมา สามชั้นนี่มันนุ่มมาก ขออีกชิ้นหนึ่งนะคะ นุ่มนุ่ม
갑자기 내 게 나 타나준 너
อร่อยถูกปาก สไตล์คุณยาย เนี่ยค่ะ
난 아무 말 도 할 수가 없었지.
จิ้มกันอร่อยอร่อยหมดค่ะ นี่น้ำจิ้มค่ะ
첫눈에 반한다는 이야기
ส่วนหมูนี่ก็ต้องนานหน่อยนะคะ เพราะว่า หมูต้องใช้เวลา แต่ถ้าเนื้อ แขว่งสองสามครั้ง แดงๆนิดๆ เลือดแดงๆนิดๆก็ทานได้ค่ะ แต่หมูไม่ได้ค่ะ ต้องสุกจริงๆ เป่าหน่อยนะคะ ร้อนมาก นี่เป็นเนื้อใบพายนะคะ สักสองชิ้น ชิ้นเดียวมันคงไม่พอ ยายก็สองชิ้นเลย ทีละสองชิ้น ทำเวลาหรือเปล่าคุณยาย ไอ้คุณป้า กินบุฟเฟ่ต้องกินให้คุ้มนะคะ อันนี้บุฟเฟ่ก็มีสองแบบนะคะ แบบที่หนึ่ง ห้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะ แบบที่สองพรีเมียมหน่อยก็ มีเนื้อนอก เนื้อสั่งจากนอกนะคะ เข้ามา ก็เจ็ดเก้าเก้า คุณป้าก็ ห้าเก้าเก้าก็พอค่ะ สั่งไปแล้วประเดิมด้วย สามชั้นสอง เนื้อ สันคอหนึ่ง แล้วก็เนื้อใบพายหนึ่ง นะคะ สี่แล้วนะคะ ส่วนผักนี้ไม่ต้องพูดถึง มีสาหร่ายวากาเมะ มีขึ้นช่าย มี เอ่อ ผักบุ้ง แค่นั้นก็คงพอนะคะ แครอทอีกค่ะ เพื่อให้น้ำมันเหมือนหวาน ฟักทองเงี้ย แล้วก็เผือก น้ำซุปมันจะอร่อยค่ะ ใส่ไปเป็นพิธี เดี๋ยวจะหาว่ากินแต่เนื้อ ไม่กินผัก คุณยายก็ ทำเวลา เพราะว่ามองซ้ายมองขวาไม่มีคนเลย เพราะอยู่ในระหว่าง บ่ายโมงกว่าถึงสองโมง นี่ก็เป็นมื้อแรกของคุณ ป้าที่จะรับประทาน ขอโทษนะคะ บางทีกับคุณยายที่กับคุณป้า มันติดค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะพูดว่าคุณยาย แต่มาตรงนี้ก็เอาคุณป้าสักหน่อยค่ะ น้ำนี่ขอร้องนะคะ อย่าดื่มมาก อันนี้เป็นเก๊กฮวยไม่หวานค่ะ แต่ว่ามันติดคอ นิดหน่อย ขอดื่มนิดหน่อย อันนี้เป็นลูกชิ้นกุ้งค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้ม สไตล์ไต้หวัน อร่อยมากค่ะ อ๋อ อันนี้ยังเป็นเนื้อใบพายที่เรา พักไว้เพื่อมันร้อนนะคะ ก็ เอามาพักก่อนนี่ก็หยิบหยิบพักใส่จาน เย็นเมื่อไหร่ก็ซอยเข้าปากไปเลย ควันดูสิคะ ควันฟุ้งเลย คุณยายว่า ต้องไปต่อ อีกไม่กี่วันต้องไปจัดการอีก เพราะว่ามันอยู่ที่ช่วงโปรโมชั่น ผู้สูงอายุลด สองร้อย บาท คุณยายต้องไปจัดการ มัน อร่อยจริงๆ นิ่ม เนื้อนี่ก็เปื่อยนะคะ แล้วก็ไม่มีไขมัน เพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้ปิ้งไม่ได้ย่าง ใช้ต้มเอา กินเท่าไหร่กินให้อิ่ม เพราะคุณป้าอยู่ในช่วงเข้าคอร์ส ไอ เอฟ ด้วย แล้วก็ คอร์ส งดแป้งน้ำตาล กินแต่เนื้อสัตว์เพื่อสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ถ้าเราไม่กินโปรตีนเราจะเนื้อ กล้ามเนื้อเราจะลีบนะคะ ดังนั้น ต้อง กินเนื้อให้มากที่สุด จะเป็นโปรตีนจากพืชก็ได้ แต่จะได้น้อยกว่า เพราะเรายัง กินไม่ถูกวิธี ดังนั้นมีอะไรก็กินกินไปก่อนแล้วก็ซัดเนื้อไปเลยค่ะ ไม่ต้องล้างรอ อย่างคุณป้า ไม่อายใครอีกแล้ว ดูสิคะ มันนุ่มจริงๆ ถูกปาก บริการดี เด็กๆก็น่ารักค่ะ แต่ เรื่องโปรโมชั่นนี่ต้องถามให้แม่นยำหน่อยนะคะ เพราะว่า บางครั้งสื่อสารระหว่างคนเสิร์ฟกับแคชเชียร์ ไม่ตรงกัน ทำให้บอกลูกค้าผิดพลาดนี่ค่ะ เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีหนึ่ง ว่าคุณยายจะกินเท่าไหร่ คุณป้า สั่งเพิ่มอีกแล้วค่ะ ต้องสั่งอีก ให้มันให้คุ้ม เหมือนกิน ซิสเลอร์คุณป้าก็กินสลัดให้คุ้ม สเต็กห่อกลับบ้านค่ะ <laughs> อันนี้ห่อไม่ได้ ต้องจัดการ อยู่ที่ที่ห่อไม่ได้ค่ะ กินที่ร้านอย่างเดียว ฉะนั้นเรื่องเนื้อ คุณป้าสู้ตาย มันหอม ถ้าใครอยู่ใกล้ๆจะได้กิน น้ำซุป น้ำซุปกำลังดีเลยค่ะ เพราะผักต่างๆนี่มัน นิ่มมาก น้ำนี่ออกรสหวานชื่นใจ หลังจาก หมด เนื้อทั้งหมดแล้วคุณยาย คุณป้าจะซด น้ำอีกทีหนึ่งนะคะ น้ำนี่ไม่เค็มมากค่ะกำลังดี ถ้าเค็มเราขอน้ำซุปธรรมดาเติมได้นะคะ ก็มีหมาล่า มีซุปกับใส มีซุปดำ ป้าเลือกซุปดำ เป็นซุปเขาเรียกว่าซุปสุกี้ มันจะออกหวานๆเค็มๆ อร่อยค่ะ ดูสิคะ คุณป้า วางมือไม่ได้เลย ไม่เคยวางมือ ไม่เคยหยุดปาก เคี้ยวสองสามครั้งก็ กินแล้วค่ะ กลืนแล้วค่ะ นั้นระบบคุณป้าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็เป็นคนทานไว กลืนไว เคี้ยวน้อย โชว์ใบพายอีกแล้ว ใบพายนี่มันอร่อยนิ่ม อย่าลืมนะคะ ห้าเก้าเก้าก็พอค่ะ พาคุณพ่อคุณแม่มาทานนะคะ อายุหกสิบกว่า หกสิบไปแล้ว หกสิบค่ะ ลดสองร้อย สองร้อยคุ้มจริงๆ เรามาสองคนก็สี่ร้อย โอ้โห คุณพ่อคุณแม่ก็เสียเงินอีกสามเก้าเก้า ห้าเก้าเก้าก็เหลือสามเก้าเก้าลดไปสองร้อยนี่ค่ะ คุ้ม เพราะเราซื้อเนื้อถาดหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทแล้วค่ะ อย่างคุณป้าทานเจ็ดชาม เจ็ดถาด หารดูสิคะ สามเก้าเก้านี่ เจ็ดชาม ตกลงมันเท่าไหร่ แต่อย่าลืมนะคะ วันนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อน เพราะไม่ไหวแล้วจริงๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ คุณยายด้วยค่ะ แล้วอย่าลืมนี่ของแถมค่ะ ลืมไปแล้วด้วย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ